เจ้าสมิงป่าทมิฬ ดงหุบลึก เป็นป่าดงดิบที่ยังเต็มไปด้วยทรัพยากรธรรมชาติอันอุดมสมบูรณ์ ทั้งสัตว์ป่าหลากหลายชนิดและแมกไม้นานาพันธุ์ และยังเป็นป่าลึกที่เต็มไปด้วยต้นพยุง ที่เป็นไม้เศรษฐกิจที่มีราคาสูง ป่าแห่งนี้จึงเป็นที่หมายปองของเหล่านายทุนที่หวังผลประโยชน์ในผืนป่า มีหลายครั้งที่พวกนายทุนส่งคนเข้ามาสำรวจผืนป่าเพื่อหวังที่จะขอสัมปทานในการตัดไม้เศรษฐกิจเหล่านี้แต่ก็ยังมีอีกหลายกลุ่มที่ส่งคนเข้ามาเพื่อทำการลักลอบตัดไม้กันอย่างผิดกฎหมาย แต่ก็เป็นเรื่องที่ประหลาดพิกลเมื่อกลุ่มคนที่เคยเข้ามาสำรวจในดงหุบลึกแห่งนี้ส่วนมากแทบจะไม่มีใครรอดชีวิตกลับออกไปได้ต่างพากันหายสาบสูญไปอย่างไร้ร่องรอย มีบ้างในบางครั้ง ที่มีปรากฏผู้คนที่รอดชีวิตออกกลับออกไปจากป่าแห่งนี้ แต่คนเหล่านั้น หากไม่เสียสติวิปลาสก็จะปิดปากเงียบ ใช้ชีวิตกันอย่างหวาดระแวงไม่กล้าที่จะเอ่ยสนทนาถึงป่าหุบลึกอีกเลย เมื่อเหตุการณ์เหล่านี้ปรากฏขึ้นบ่อยครั้งชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในหมู่บ้านตามรอบๆชายป่า ต่างเห็นพ้องตรงกันว่าสิ่งที่ทุกคนเผชิญเมื่อเข้าไปในดงหุบลึกนั้น หากเป็นผู้ที่มีจิตอกุศล ต้องการหาผลประโยชน์จากป่าแห่งนี้ จะถูกอาถรรพ์ป่าของดงหุบลึกเล่นงาน อีกทั้งยังกล่าวขานกันอีกด้วยว่าเจ้าป่าเจ้าเขาที่คอยปกปักรักษาป่าดงหุบลึกแห่งนี้มีฤทธิ์แรงและหวงแหนป่า มีหน้าที่คอยพิทักษ์และขัดขวางคนที่เข้ามาหาผลประโยชน์จากป่าแห่งนี้โดยมิชอบ แต่หากเป็นพรานป่าที่เพียงต้องการเข้าไปเพียงเพื่อล่าสัตว์หรือหาของป่าจำพวกพืชพันธุ์สมุนไพร ต่างเข้าไปเสาะหากันได้ตามปกติแต่ก็นับว่า ป่าดงหุบลึกนี้เป็นป่าที่แฝงอาถรรพ์รุนแรงที่ทุกคนต่างพากันหวาดหวั่นครั่นคราม หากไม่จำเป็นแล้วจะเลี่ยงไปหาสัตว์กันในป่าแห่งอื่น เพราะเกรงกลัวต่ออาถรรพ์ที่รุนแรงของเจ้าป่าที่คอยพิทักษ์ผืนป่า ผู้ใหญ่ศิลป์ในวัยห้าสิบเศษ เป็นผู้ใหญ่บ้านของหมู่บ้านชายป่า ที่มีอาณาบริเวณใกล้กับป่าดงหุบลึกมากกว่าหมู่บ้านอื่นๆที่อยู่ในละแวกใกล้เคียงกัน เมื่อสามวันก่อน มีเจ้าหน้าที่ป่าไม้หนึ่งนาย เดินทางมาหาตนถึงบ้าน โดยมีผู้ติดตามมาด้วยอีกสองคน คนแรกเป็นชายร่างสูงกำยำผิวเหลืองในวัยสี่สิบต้นๆทางเจ้าหน้าที่ป่าไม้แนะนำว่า เป็นนักวิชาการป่าไม้ที่คอยศึกษาและสำรวจพันธุ์พืชในป่าดงดิบของประเทศไทย เพื่อรวบรวมข้อมูลทำการวิจัยและเก็บเป็นสถิติต่อไป และชายหนุ่มอีกคนที่มีร่างกายสูงใหญ่ ใบหน้าคมเข้ม ในวัยยี่สิบปลาย เป็นลูกศิษย์ที่เพิ่งเข้ามาร่วมงานกันได้ไม่ถึงปี จุดประสงค์ของการเข้าป่าในครั้งนี้ เพื่อสำรวจและศึกษาข้อมูลของพันธุ์พืชในป่าดงหุบลึกจึงได้เดินทางมาหาผู้ใหญ่ศิลป์เพื่อต้องการพรานนำทางที่ชำนาญป่า ผู้ใหญ่ศิลป์จึงเสนอพรานอินในวัยใกล้เคียงกับตน ซึ่งจัดว่าเป็นพรานป่าที่จัดเจนและชำนาญผืนป่าเพราะเป็นพรานป่าล่าสัตว์มานานหลายสิบปี และยังเสนอตนเองที่จะร่วมเดินทางไปด้วยเพื่อคอยช่วยเหลืออำนวยความสะดวกต่อเจ้าหน้าที่ที่เดินทางเข้าป่าลึกมาเพื่อปฏิบัติงานที่เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวม หลังจากที่ผู้ใหญ่ศิลป์และพรานอิน นำเจ้าหน้าที่จากทางราชการเดินทางเข้ามาในป่าลึกในเวลาบ่ายคล้อยของวันที่สามคนทั้งหมดจึงเดินทางเข้ามาถึงป่าดงหุบลึกที่เป็นจุดหมายของการเดินทางในครั้งนี้ ป่าดงหุบลึกเป็นป่าดงดิบที่เต็มไปด้วยแมกไม้นานาพันธุ์ แต่ที่มีเป็นจำนวนมากที่สุดกลับเป็นต้นพยุงที่มีอายุหลายสิบปียืนต้นตระหง่านอยู่เต็มผืนป่า ลักษณะภูมิทัศน์ของป่าดงหุบลึกมีลักษณะคล้ายหุบเป็นแอ่งกระทะ ทั้งยังชุ่มชื้นและอับทึบอึมครึมรอบปกคลุมไปด้วยยอดไม้ที่หนาแน่น จนแสงแดดแทบจะสาดส่องลงมาไม่ถึงพื้น พรานอินในฐานะพรานนำทาง สั่งการให้ทุกคนพักกันในดงหุบลึกเพื่อเช้าของวันรุ่งขึ้น ทางเจ้าหน้าที่จะได้ปฏิบัติงานกันได้อย่างสะดวก พรานอินมีอายุห้าสิบเศษ เป็นชายร่างเล็กผอมเกร็ง ผิวคล้ำแต่มีร่างกายที่ยังคล่องแคล่วแข็งแรงและเดินเหินได้อย่างปราดเปรียว เมื่อสั่งการเรื่องที่พักเสร็จสรรพจึงเดินตรงเข้าไปหาผู้ใหญ่ศิลป์กล่าวออกมาว่า ผู้ใหญ่ผู้ใหญ่ ข้าขอออกไปเดินสำรวจรอบๆบริเวณนี้สักครู่นะจะได้ตรวจดูด้วยว่าบริเวณนี้มีความปลอดภัยมากขนาดไหนผู้ใหญ่ศิลป์ที่ยืนรวมกลุ่มสนทนาอยู่กับทางเจ้าหน้าที่ เมื่อได้ยินพรานอินกล่าวออกมา จึงเหลียวหน้ามาตอบว่า เฮ้อดีเหมือนกันเดี๋ยวข้าไปด้วยจะได้ไปสำรวจดูแหล่งน้ำด้วย บางทีทางเจ้านายอาจต้องการที่จะอาบน้ำ ข้าจะได้นำทางท่านไปได้อย่างสะดวก เจ้านายที่ผู้ใหญ่ศิลป์กล่าวถึงย่อมหมายถึงเจ้าหน้าที่ป่าไม้ที่มีวัยประมาณสามสิบกลางๆที่ชื่อยศ เจ้าหน้าที่นักวิชาการที่มีวัยประมาณสี่สิบเศษคือไพศาล และเจ้าหน้าที่วิชาการอีกคนที่มีอายุยี่สิบกว่าๆคือโชคนั่นเอง เมื่อคนทั้งสามได้ยินประโยคที่ผู้ใหญ่ศิลป์กล่าวออกมา จึงกล่าวสนับสนุนอย่างเห็นด้วย เพราะเดินทางกันมาทั้งวันจนเหงื่อชุ่มโชกไปทั้งร่าง พรานอินจึงกล่าวออกมาอย่างชำนาญต่อพื้นป่าว่า เรื่องน้ำไม่มีปัญหาหรอก ผมเคยเข้ามาในป่าแห่งนี้หลายครั้งแล้ว หากเดินไปทางทิศใต้อีกราวเกือบยี่สิบนาที ก็จะถึงร่องน้ำที่มีขนาดกว้างวาเศษครับ เป็นร่องน้ำที่มีต้นน้ำมาจากป่าลึกน้ำใสมากเพราะที่พื้นน้ำมีแต่เม็ดกรวดเม็ดหิน น่าลงอาบลงแช่ตัวมากครับ มีสถานที่ดีๆอย่างนี้ทำไมพรานอินไม่พาพวกเราไปพักกันที่ใกล้ๆร่องน้ำล่ะจะได้สะดวกสบายไม่ต้องเดินกันไกลอย่างนี้ ไพศาลกล่าวถามออกมาอย่างข้องใจ แต่พรานอินก็ตอบกลับไปตามประสบการณ์ว่า พวกเราไม่สมควรที่จะตั้งแคมป์พักแรมใกล้แหล่งน้ำครับ เพราะแหล่งน้ำในป่าจะเป็นแหล่งที่รวมตัวของสัตว์ป่าที่จะลงมากินน้ำครับ ซึ่งโอกาสที่จะเผชิญหน้ากับพวกมันมีความเป็นไปได้สูงมากครับ จริงของพรานอินนะครับเจ้านายพรานป่าส่วนมากไม่เลือกตั้งแคมป์กันที่ใกล้ลำคลองลำธารกันหรอกครับมันอันตรายบางทีนะครับถึงคราวเคราะห์หามยามร้าย ตกดึกช้างทั้งโขงพากันลงมากินน้ำปรากฏว่าแคมป์ถูกโขลงช้างบุกเหยียบซะแหลกเละพอไปตั้งแคมป์ขวางทางเดินของพวกมันเรื่องแบบนี้เกิดขึ้นอยู่บ่อยๆครับสำหรับผู้ที่ไม่ชำนาญป่า พรานศิลป์กล่าวสำทับสนับสนุนออกมาเจ้าหน้าที่ทั้งสามจึงพยักหน้ารับอย่างเข้าใจ หลังจากที่ผู้ใหญ่ศิลป์และพรานอินจากไปแล้วคนทั้งสามจึงจัดแจงกางเต็นท์ส่วนตัว หลังจากนั้นจึงช่วยกันใช้ผ้าใบผืนบางโยงเชือกผูกไว้กับต้นไม้กลายเป็นหลังคาผ้าใบเพื่อเป็นเต็นท์ที่ใช้ปฏิบัติงานกันอย่างพรักพร้อมหลังจากนั้นจึงมานั่งรวมกลุ่มกันใต้หลังคาผ้าใบ ยศเจ้าหน้าที่ป่าไม้จึงได้สอบถามออกมาว่า เป็นยังไงบ้างครับคุณไพศาล ไม้พยุงในป่าแห่งนี้ มีเยอะเป็นที่น่าพอใจไหมครับ ไพศาลเหลียวมองทัศนียภาพรอบบริเวณอย่างพึงพอใจ เขายิ้มกว้างออกมาอย่างลิงโลด แล้วจึงตอบออกมาว่ามีอยู่เยอะจริง สมกับที่คุณรับรองเอาไว้จริงๆยศ อย่างนี้พ่อเลี้ยงต้องพึงพอใจแน่ๆ ตอนนี้ทางโรงเลื่อยของพ่อเลี้ยงกำลังขาดแคลนไม้เพื่อนำไปแปรรูปยิ่งเป็นไม้พยุง ทางตลาดกำลังต้องการเป็นอย่างมากเลยทีเดียวและมันได้ราคาดีเสียด้วย ผมออกป่าเพื่อสำรวจไม้มาหลายป่าแล้วครับแต่ไม่เคยเห็นป่าผืนไหนที่มีไม้พยุงมากมายอย่างในป่านี้มาก่อน อย่างนี้รับรองว่าโรงเลื่อยของพ่อเลี้ยงกิติต้องได้รับผลกำไรมหาศาลจากไม้ในป่าแห่งนี้แน่ครับโชคกล่าวสำทับออกมาอย่างตื่นเต้นเช่นกันเมื่อเห็นเช่นนั้น ยศเจ้าหน้าที่ป่าไม้จึงยิ้มกว้างอย่างยินดีกล่าวออกมาอย่างพินอบพิเทาว่า ถ้าอย่างนั้นผมก็สบายใจแล้วครับส่วนเรื่องการประทับตาปล่อยให้เป็นหน้าที่ของผมก็แล้วกัน ผมเคยทำมาแล้ว รับรองว่าไม่มีพิรุธแน่นอนครับฝากให้คุณไพศาลไปเรียนต่อพ่อเลี้ยงกิติในเรื่องนี้ด้วยครับว่าให้สบายใจได้ ไพศาลซึ่งเป็นคนสนิทของพ่อเลี้ยงกิติที่เป็นผู้ทรงอิทธิพลอย่างกว้างขวางเป็นเจ้าของกิจการหลากหลายประเภทและกิจการโรงเลื่อยก็เป็นหนึ่งกิจการที่ทำรายได้ให้พ่อเลี้ยงกิติอย่างมหาศาล ซึ่งปกติแล้วความกว้างขวางของพ่อเลี้ยงกิตินั้น ทำให้เขาได้รับสัมปทานในหลายป่า แต่ผลประโยชน์ที่งอกเงยและสร้างเม็ดเงินเป็นจำนวนมหาศาล นั่นก็คือการลักลอบทำกิจการไม้เถื่อนนั่นเอง แน่นอนครับคุณยศ เรื่องนี้เป็นเพราะคุณคนเดียวที่สามารถเสาะหาไม้พยุงได้มากมายขนาดนี้ คาดว่าพ่อเลี้ยงคงถูกอกถูกใจเป็นอย่างยิ่งและคงมีรางวัลตอบแทนเป็นค่าเหนื่อยให้คุณอย่างงามทีเดียว ไพศาลคนสนิทของผู้ทรงอิทธิพลกล่าวออกมาอย่างเชื่อมั่น ทำให้ยศเจ้าหน้าที่ป่าไม้นอกรีดยิ้มกว้างออกมาอย่างยินดีที่จะได้รับรางวัลตอบแทนเป็นจำนวนมหาศาลอย่างที่รับราชการทั้งชีวิตยังไม่มีโอกาสได้มากมายถึงเพียงนี้ ไพศาลจึงกล่าวต่อไปอย่างผู้ที่ชำนาญตามประสบการณ์ในอาชีพที่ปฏิบัติมาหลายปีว่าหลังจากที่พรุ่งนี้พวกเราช่วยกันสำรวจว่ามีไม้พยุง และไม้มีค่าชนิดอื่นว่ามีจำนวนเท่าไหร่ จากนั้นวันมะรืน ก็จะเดินทางกลับออกจากป่ากันทันที ส่วนเรื่องการชักลาก ไม่ใช่ปัญหาหลังจากที่ผมกลับไปจะจัดการสั่งให้คนงานเข้ามาตัดไม้ทางป่าด้านทิศเหนือ ที่เชื่อมต่อกับถนนทางหลวงเพื่อเป็นเส้นทางขนส่งลำเลียงไม้ออกจากป่า และการตัดเส้นทางทางป่าด้านทิศเหนือ ชาวบ้านที่อยู่ในละแวกชายป่า จะไม่มีทางล่วงรู้เด็ดขาดเพราะเป็นป่าคนละฟากกันกับพวกชาวบ้านเหล่านี้ แต่ยศยังกล่าวทักท้วงออกมาอย่างรอบคอบว่า แต่เรื่องนี้พวกเราต้องเก็บเป็นความลับนะครับ อย่าให้ผู้ใหญ่ศิลป์กับพานอินร่วงรู้เป็นอันขาด พวกมันเข้าใจว่าคุณทั้งสองเป็นนักวิชาการป่าไม้ พวกเราต้องปฏิบัติตัวให้แนบเนียนที่สุดจนกระทั่งออกจากป่า ห้ามเผยพิรุธอะไรออกมาเด็ดขาด เรื่องนี้คุณไม่ต้องเป็นห่วงไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอก หลังจากพรุ่งนี้พวกเราสำรวจไม้กันเสร็จเรียบร้อย ก็จะเดินทางกลับกันทันทีไอ้พรานป่ากับผู้ใหญ่หน้าโง่สองคนนั่น ไม่มีทางล่วงรู้เจตนาของพวกเราหรอกคุณวางใจได้เลย ไพศาลตอบออกมาอย่างมั่นใจ เพราะเชื่อว่าคนบ้านป่าบ้านดงพวกนี้เกรงกลัวเจ้าหน้าที่ พวกตนแสดงละครตบตาเพียงเล็กน้อยก็หลอกลวงให้หลงเชื่อได้แล้วเรื่องของผู้ใหญ่ศิลป์และพรานอิน จึงไม่น่าที่จะเป็นปัญหาหนักใจอะไร หลังจากที่สนทนาวางแผนกันจนพรักพร้อมแล้ว ผ่านไปอีกเพียงครู่ใหญ่ ผู้ใหญ่ศิลป์กับพรานอินจึงเดินทางกลับมาพร้อมด้วยไก่ป่าสองตัว ที่พรานอินล่ามาได้ หลังจากนั้นพรานอินและผู้ใหญ่ศิลป์จึงได้ช่วยกันก่อไฟเพื่อหุงหาอาหารทางด้านของนายจ้างจึงได้ขอให้ผู้ใหญ่ศิลป์ช่วยกันพาไปที่ร่องน้ำเพราะต้องการที่จะอาบน้ำพรานอินจึงอยู่ที่แคมป์เพียงลำพัง ในคืนนั้นเวลาล่วงผ่านใกล้ครึ่งคืนแล้วไพศาลโชคและยศเจ้าหน้าที่ป่าไม้นอนหลับกันในเต็นท์ส่วนตัวกันตั้งแต่หัวค่ำส่วนผู้ใหญ่ศิลป์กับพรานอิน ยังนั่งกันอยู่ที่หน้ากองไฟเพื่อช่วยกันเป็นยามคอยระวังภัยให้กับนายจ้างทั้งสาม เที่ยงคืนผ่านไปแล้วบรรยากาศเย็นเยียบเพราะลมโชยพัดพาอยู่เป็นระลอก ซุ้มเสียงของจักจั่นเรไรกรีดปีกส่งเสียงแผดร้องกันดังระงม ในบางครั้งยังแว่วเสียงของหมาป่าหมาในส่งเสียงเห่ากันโชกมาในระยะไกล มีหลายครั้งที่ได้ยินเสียงของช้างป่าร้องออกมาในเทือกเขาที่ห่างไกล เสียงบรรดาสรรพสัตว์ที่หากินกลางคืนวิ่งอยู่ในความมืด เพื่อหาอาหารตามครรลองแห่งพงไพรผู้ใหญ่ศิลป์ที่นอนหลับอยู่ข้างกองไฟไม่ห่างจากพรานอิน ที่นั่งเป็นยามอยู่ที่หน้ากองไฟเท่าไหร่นัก พลันต้องสะดุ้งตื่นขึ้นมาเพราะถูกพรานอินเดินเข้ามาสะกิด จากนั้นคนทั้งสองพูดจาสนทนากันอย่างแผ่วเบาสองสามประโยค พรานอินจึงถือปืนลูกซองยาวเดินหายเข้าไปในป่าที่มืดมิดเวลาเคลื่อนผ่านไปเพียงไม่นาน พลันปรากฏเสียงร้องคำรามของเสือดังสนั่นก้องไพรในทิศทางที่พรานอินเดินหายไปเมื่อครู่ ผู้ใหญ่ศิลป์ที่กำลังนั่งอยู่ที่หน้ากองไฟ พลันผลุดลุกขึ้นอย่างฉับไวคว้าปืนลูกซองยาวมากระชับเอาไว้ในมืออย่างพรักพร้อม กราดสายตาจ้องมองฝ่าความมืดไปตามทิศทางที่ได้ยินเสียงของเสือร้องคำลนคำรามดังมาเมื่อครู่อย่างกระวนกระวายใจ เสียงของคนทั้งสามที่นอนอยู่ภายในเต็นท์เพ่นลุกพรวดพราดออกมาอย่างฉับไวพากันกรูเข้ามาหาผู้ใหญ่ศิลป์อย่างตระหนกยศที่เดินเข้ามาประชิดร่างของผู้ใหญ่ศิลป์ส่งเสียงถามออกมาอย่างลนลานว่า เสียงเสือเมื่อครู่เป็นเสียงร้องของเสือใช่ไหมผู้ใหญ่ศิลป์ใช่ครับ เป็นเสียงร้องของเสือจริงๆครับ เสียงร้องของมันดังใกล้แคมป์ของพวกเราเหลือเกินผมคาดว่ามันน่าจะอยู่บริเวณไม่ห่างจากเต็นท์ของพวกเรามากนักหรอกครับ ผู้ใหญ่ศิลป์ตอบออกมา ท่าทางของเขามีท่าทีที่วิตกกังวลอยู่ไม่น้อยแต่โชคที่เดินตามออกมาเป็นคนสุดท้ายเขาเอ่ยถามออกมาอย่างสงสัยว่าเราพรานอินไปไหนล่ะครับผู้ใหญ่ เมื่อโชคเอ่ยถึงพรานนำทาง ยศกับไพศาลจึงคิดขึ้นมาได้ จ้องหน้าผู้ใหญ่ศิลป์อย่างรอคอยคำตอบ ผู้ใหญ่ศิลป์ตอบออกมาอย่างร้อนรนกระวนกระวายว่าเมื่อครู่ พรานอินมันบอกผมว่ามันขอตัวไปถ่ายหนักครับเรื่องนี้แหละที่ผมหนักใจและเป็นกังวล เพราะตำแหน่งที่เสือมันร้องอยู่เมื่อครู่เป็นทิศทางเดียวกันกับที่พรานอินมันเดินหายไปครับจริงเหรอผู้ใหญ่สิน แล้วจะทำยังไงกันดีล่ะคราวนี้พรานอินจะเป็นอันตรายอะไรหรือเปล่า เสียงของไพศาลย้อนถามออกมาอย่างแตกตื่นตระหนกแค่รู้ว่ามีเสือมาวนเวียนอยู่รอบที่พักก็พะวักพะวงใจมากแล้ว นี่ยังมีคนหายเสียอีกเรื่องราวชักส่อเค้ายุ่งยากเสียแล้ว พวกเจ้านายไม่ต้องเป็นกังวลไปหรอกครับเอาเป็นว่าเดี๋ยวผมจะออกไปดูเองบางทีพรานอินอาจจะถูกไอ้เสือตัวนั้นทำร้ายได้รับบาดเจ็บและรอคอยความช่วยเหลืออยู่ก็ได้ครับ พวกเจ้านายรอคอยอยู่ที่แคมป์ห้ามออกไปไหนกันนะครับผู้ใหญ่สินกล่าวออกมา ด้วยสีหน้าและน้ำเสียงที่คร่ำเคร่ง แต่ไพศาลแย้งออกมาอย่างไม่เห็นด้วยว่าผมว่าผู้ใหญ่อย่าออกไปดีกว่ามันเสี่ยงอันตรายเกินไป แล้วอีกอย่างหนึ่ง หากไอ้เสือตัวนั้นมันบุกเข้ามาตอนที่ผู้ใหญ่ไม่อยู่พวกเราจะทำยังไงกันล่ะ ผู้ใหญ่สินตอบกลับด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นว่า เรื่องนั้นพวกเจ้านายไม่ต้องเป็นห่วงหรอกครับพวกเจ้านายมีปืนกันทุกคน เป็นปืนไรเฟิลสมัยใหม่ซะด้วยขอแค่รวมกลุ่มกันอยู่แต่ที่หน้ากองไฟเท่านั้น และหากเห็นอะไรที่ไม่ชอบมาพากลก็ยิงได้ทันทีเลยครับ กล่าวจบจึงกระชับปืนในมือพร้อมไฟฉาย เปิดแสงสว่างสาดพุ่งไปในความมืดแห่งพงไพรทางเบื้องหน้า และเดินออกจากแคมป์พักไปทันทีโดยที่คนทั้งสามไม่ทันได้กล่าวทักท้วงอะไรออกมาอีก คนทั้งสามหันมามองหน้ากันอย่างประหวั่นพรั่นพรึง เพราะต้องอยู่กันเพียงสามคน ท่ามกลางป่าดิบดงลึกอีกทั้งยังมีเสือนักล่าแห่งพงไพร วนเวียนอยู่รอบบริเวณนับว่าเป็นเรื่องที่สยดสยองบีบคั้นจิตใจอย่างยิ่งยวด ยศ ไพศาล และโชค จึงได้แต่นั่งมองจ้องหน้ากันอย่างสะทกสะท้อนใจ ต่อสภาพของบรรยากาศรอบกายที่ทั้งหนาวเย็นและสงัดเงียบไร้ซุ้มเสียงสับสำเนียงอื่นใดคาดว่าน่าจะเป็นเพราะเสียงคำรนคำรามของเจ้าป่าที่แผดร้องเมื่อครู่ สรรพเสียงทั้งมวลแห่งราวไพรจึงชะงักงันไปโดยปริยาย เวลาเคลื่อนผ่านไปนานร่วมชั่วโมงแต่ยังปราศจากร่องรอยของผู้ใหญ่สินและพรานอินที่จะกลับมาคล้ายคนทั้งสองหายสาบสูญไปกับความมืดมนแห่งรัตติกาล และพงไพรที่ทะมึนอึมครึม พลันนั้นท่ามกลางความสงัดวิเวกคนทั้งสามจึงได้ยินเสียงคล้ายเหยียบย่ำอย่างแผ่วเบาและแช่มช้า ดังมาจากทางหลังเต็นท์ที่พักของคนทั้งสาม คนทั้งหมดหันขวับกลับไปมองทันควันอย่างหวาดระแวง แสงสว่างจากกองไฟที่สั่นไหววูบวาบสาดสะท้อนจนเห็นภาพของสิ่งที่อยู่ทางด้านหลังของเต็นท์ปรากฏเป็นเงาดำทะมึนทาบทอกับเต็นท์ค่อนข้างชัดเจน เสเสือเสือ เสียงของไพศาล หลุดปากระร่ำระรักออกมาอย่างตะกุกตะกักเมื่อมองเห็นภาพสะท้อนที่ทาบอยู่ทางด้านหลังของเต็นท์เป็นรูปลักษณ์เฉพาะของเจ้าของร่าง เมื่อยศและโชคหันไปตามที่ไพศาลหลุดปากร้องออกมา จึงพบเห็นเงาทะมึนของร่างนั้นเช่นกัน ถึงกับตาเหลือกโพลงทันทีเพราะความแตกตื่นพรึงเพริดแต่ยศซึ่งเป็นเจ้าหน้าที่ป่าไม้ เขาค่อนข้างที่จะคุ้นเคยกับป่ามากกว่าไพศาลและโชค เมื่อตั้งสติได้ ปืนไรเฟิลในมือจึงตวัดยิงเข้าใส่ร่างที่อยู่ทางด้านหลังเต็นท์ทันที ด้วยการยิงที่รวดเร็วกระสุนพุ่งเจาะเต็นท์จนทะลุเข้าใส่ร่างที่ยืนทะมึนอยู่ทางด้านหลังอย่างแม่นยำ เมื่อสิ้นเสียงปืน จึงปรากฏเสียงแผดร้องดังกึกก้องคำรามออกมาพร้อมๆกับร่างที่ใหญ่โตมหึมาของพยัคฆ์เจ้าป่าที่มีลำตัวสีเหลืองคาดดำ พุ่งกระโจนลอยตัวออกมาทางด้านหลังเต็นท์อย่างรวดเร็ว เฮ้ยยิงยิงมันเร็ว มันเข้ามาแล้ว เสียงของยศแผดร้องกระตุ้นเตือนออกมาอย่างตระหนกลนลานเมื่อเห็นเสือโคร่งขนาดใหญ่ที่ถูกกระสุนปืนยิงประทะร่างเมื่อครู่กลับเพ่นโผนพุ่งพรวดออกมาชนิดที่เรียกได้ว่าสวนควันปืนเลยทีเดียว มันลอยตัวสูงพุ่งกระโจนครั้งเดียวร่างของมันก็ทะยานมาถึงร่างของยศที่อยู่ทางด้านหน้าสุด ตีนหน้าที่ใหญ่โตเต็มไปด้วยกรงเล็บที่แข็งแกร่งของมันยื่นออกมาตวัดฟาดไปที่ร่างของยศอย่างรวดเร็วเพียงครั้งเดียวศีรษะของเขาที่ถูกตะปบอย่างหนักหน่วงก็หักพับไปทางด้านข้างอย่างผิดรูปกะโหลกแตก จนมันสมองทะลักกระจาย ขมับที่แตกยุบดันดวงตาของเขาทะลักถลนออกมานอกเบ้า ยศเจ้าหน้าที่ป่าไม้สิ้นใจตายโดยที่ร่างยังล้มไม่ถึงพื้นเสียด้วยซ้ำ และไม่มีเสียงร้องของเขา หลุดผ่านริมฝีปากออกมาแม้เพียงคำเดียว ท่ามกลางความแตกตื่นตะลึงและหวาดหวั่นของไพศาลและโชค ร่างของคนทั้งสองสั่นเทาเพราะความพรั่นพรึง แม้กระทั่งปืนที่อยู่ในมือยังไม่มีเรี่ยวแรงที่จะตวัดยกขึ้นเพื่อป้องกันตนเองเพราะถูกตบะอำนาจของเสือโคร่งเจ้าป่าสะกดข่มจนขวัญกระเจิง เมื่อร่างของเสือโคร่งลายพาดก่อนที่เพิ่งสังหารยศไปเมื่อครู่ทิ้งร่างลงสู่พื้นมันพลันยกสองตีนหน้าขึ้นสูง ตะปบไปที่แผ่นอกของโชคอย่างรวดเร็ว จนร่างของเขาหงายหลังล้มฟาดลงกับพื้น โดยมีร่างใหญ่ของพยัคฆ์เจ้าป่าใช้สองตีนหน้าเหยียบอยู่บนแผ่นอกอย่างอหังการ อะอะช่วยด้วยช่วยด้วยอย่าอย่าอย่าทำอะไรข้าเลยกลัวแล้วกลัวแล้ว เสียงของโชคที่ถูกสองตีนของเสือรายพาดก่อนเหยียบอยู่ที่อกร่ำร้องครวญครางออกมาอย่างอึดอัดเจ็บปวดเพราะน้ำหนักของเสือโคร่ง ที่เหยียบลงมาอย่างหนักหน่วงนั้นกดทับจนกระดูกซี่โครงของเขาหักไปหลายซี่ เลือดสดๆทะลักออกมาทางปากอย่างน่าเวทนา เพราะอวัยวะภายในถูกกระดูกหักทิ่มแทงจนบอบช้ำสาหัส แต่เสือโคร่งมหึมามันไม่สนใจเสียงแผดร้องอ้อนวอนของเขาแม้แต่น้อย มันอ้าปากส่งเสียงร้องคำรามกึกก้องออกมาอีกครั้งจากนั้นจึงอ้าปากกัดไปที่ลำคอของเขาอย่างเต็มเขี้ยวถนัดถนีแล้วจึงกระชากอย่างแรงจนก้อนเนื้อที่ลำคอของโชค หลุดติดปากของมันออกมาก้อนใหญ่อย่างทารุณ เสียงร้องคลอกคลอกของโชคที่ดังเล็ดลอดออกมาจากลำคอ ที่ก้อนเนื้อและหลอดลมขาดสะบั้นเลือดสีแดงฉานฉีดพุ่งทะลักราวท่อประปาแตก จากนั้นร่างจึงกระตุกค้างเกร็ง ตาเหลือกค้างสิ้นใจตายไปอย่างทรมาน เมื่อจัดการกับโชคจนสิ้นใจตายแล้ว เสือโคร่งมหากาฬจึงผละออกจากร่างของเขากระโจนพุ่งร่างใหญ่ตรงไปที่ร่างของไพศาลที่ยังยืนตัวแข็งค้างตาเหลือกรานเพราะความหวาดกลัว เมื่อเห็นร่างของเสือร้ายรายพาดก่อนพุ่งตรงเข้ามาอย่างเหี้ยมหาญ เขาจึงตวัดปืนไรเฟิลที่อยู่ในมือเล็งไปที่ร่างของมัน ที่กำลังทะยานเข้ามาหาอย่างรวดเร็ว เสียงปืนไรเฟิลในมือของไพศาล แผดดังขึ้นอย่างฉุกละหุกร่างของเสือโคร่งมหึมาที่กระโจนเข้ามาใกล้ เกือบจะถึงร่างของไพศาลมันพลันผงะม้วนตัวฟาดลงกับพื้นอย่างหนักหน่วงเพราะกระสุนที่พุ่งกระแทกร่างอย่างถนัดถนีร่างใหญ่สีเหลืองคาดดำที่ร่วงฟาดลงกับพื้น มันพยายามดันร่างผุดลุกขึ้นมายืนอย่างรวดเร็ว จากนั้นจึงกระโจนเข้าใส่ร่างของไพศาลอีกครั้งอย่างดุร้ายและอำมหิตเสียงแผดร้องของคนสนิทของผู้ทรงอิทธิพลแผดร้องขึ้นอย่างเจ็บปวดสุดชีวิต เมื่อตีนหน้าข้างหนึ่งของเสือโคร่งทมิฬ ยื่นออกมาตะปบไปที่กลางศีรษะของเขาอย่างรวดเร็วรุนแรง เสียงโพรดังขึ้นอย่างน่าหวาดเสียวพร้อมๆกับกระโหลกศีรษะของไพศาลที่แตกยุบลงไปอย่างน่าสยดสยองดวงตาทั้งสองข้างทะลักถลนออกนอกเบ้า กระเด็นตกลงมากลิ้งอยู่ที่พื้นพร้อมๆกับร่างของเขาที่ค่อยๆล้มฟาดไปกับพื้น สิ้นใจตายไปอย่างทรมาน เมื่อคนทั้งหมดสิ้นใจตาย ในความมืดทางด้านหลังเต็นท์ร่างของผู้ใหญ่ศิลป์จึงค่อยๆเดินตรงเข้ามา จ้องมองร่างที่แหลกเละผิดรูปของคนทั้งสาม อย่างสะทกสะท้อนใจกล่าวเสียงพึมพำออกมาอย่างสมเพชว่า ช่วยไม่ได้จริงๆนะเจ้านาย เป็นพวกเจ้านายเอง ที่มีเจตนาไม่ดีเข้ามาในป่าแห่งนี้เพื่อหวังแสวงหาผลประโยชน์โดยมิชอบ ผมกับพรานอินและชาวบ้านทุกคน ไม่ยอมให้ใครมาทำลายผืนป่าที่เป็นแหล่งทำมาหากินของพวกเราง่ายๆ ทุกคนที่เข้ามาโดยหวังที่จะทำลายป่าของพวกเราจะต้องพบกับจุดจบแบบนี้ทุกราย กล่าวจบจึงเหลียวหน้าไปมองทางเสือโคร่งมหากาฬ ที่ยืนมองดูซากศพของคนทั้งสามอยู่ไม่ห่างพลางพยักพเยิดกล่าวชักชวนออกมาด้วยน้ำเสียงที่คุ้นเคยกันเป็นอย่างดีว่า ไปกันเถอะพรานอิน พวกเราเดินทางออกจากป่ากลับเข้าสู่หมู่บ้านกันเลย ทิ้งศพของพวกมันเอาไว้ที่นี่แหละ คนระโมบอย่างพวกมันพวกเราไม่ต้องเปลืองมือไปฝังร่างของพวกมันหรอก เสียงของเสือโคร่งมหึมา ส่งเสียงร้องคำรามออกมาอีกครั้งอย่างสะใจ ก่อนที่จะกลับคืนสู่รูปลักษณ์ของพรานอินอีกครั้ง จากนั้นคนทั้งสองจึงพากันเดินกลับออกจากป่าทันทีในคราแรกผู้ใหญ่ศิลป์และพรานอินที่ถูกหลอกลวงจนหลงเชื่อ ว่าคนทั้งสามเป็นเจ้าหน้าที่ของทางราชการและเข้ามาปฏิบัติงานในป่ากันจริงๆแต่เมื่อตอนเย็นระหว่างที่ทั้งสองกลับมาจากการสำรวจรอบบริเวณ จึงได้ยินเสียงพวกของนายไพศาลสนทนากัน จึงร่วงรู้ว่า ถูกคนทั้งสามหลอกลวงเพื่อจุดมุ่งหมายที่แท้จริงคือการเข้ามาเพื่อลักลอบตัดไม้ พรานอินที่ร่ำเรียนวิชาเสือเย็นจึงร่วมมือกันกับผู้ใหญ่ศิลป์เพื่อวางแผนจัดการกับคนโลภทั้งสาม โดยพรานอิน จำแรงร่างกลายเป็นเสือโคร่งเพื่อจัดการฆ่าทุกคน และยังเป็นการป้องกันความผิดพลาดในอนาคตหากมีการสืบค้นหาความจริงในการเสียชีวิตของคนทั้งหมด เพราะร่องรอยการตายของทุกคนนั้นเป็นการลงมือของเสือนั่นเอง และไม่เพียงแต่กลุ่มของไพศาลเท่านั้นที่ถูกเสือสมิงพรานอินและผู้ใหญ่ศิลป์ทำร้าย ที่ผ่านมายังมีอีกหลายรายที่ถูกผู้ใหญ่ศิลป์ที่ล่วงรู้ต่อการเข้ามาในป่าเพื่อแสวงหาผลประโยชน์เขากับพรานอินจึงร่วมมือกันเพื่อกำจัดคนเหล่านี้เพื่อปกป้องผืนป่าเอาไว้ไม่ให้ถูกทำลายด้วยมือของคนที่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนตน ร่างของผู้ใหญ่ศิลป์กับพรานอิน เดินหายลับไปในความมืดทะมึนแห่งราวไพร จากนั้นไม่นาน ปรากฏฝูงหมาป่า กรูกันเข้ามาที่บริเวณแคมป์ ต่างพากันกัดกินซากศพของคนทั้งสามอย่างตระกามมูมมามและหิวโหยพลางส่งเสียงเห่าหอนขู่กรรโชกดังก้องสะท้านไปทั่วราวไพร และก็จบไปแล้วนะครับสำหรับเรื่องเจ้าสมิงป่าทมิฬ ขอขอบคุณ ในทุกการรับฟัง แล้วพบกันใหม่ในเรื่องต่อไปครับ